โอเคครับทุกคนก็ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ทีมเราก็จะมีตัวละครหนึ่งแปลกๆไหมทุกคน นี่ ของโรมเอลสุโรมมิ่งนี่แรงซูพีมนะทุกคน แบบ เจอเอลสุโรมมิ่งผม what the fuck งงมากเลยอะ โอเค แล้วคือเนี่ยทะเลาะกันมากเลยเนี่ยกันคิกซี่เนี่ยกับเอลสูเนี่ยคือทะเลาะมากเลย แต่ผมก็ไม่อะไรเนาะ ผมรู้ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ ที่จะเลือกเอลสูมาโรมมิ่ง ก็ถ้ามึงทำทีมแพ้มึงโดนกูด่าแน่ โอเค โอเค เราก็ฟาร์มเละเหมือนเราเนาะเราจะไปเล่นข้างล่างกับทาร่า ข้างล่างเพราะเลนฝั่งนู้นก็จะเป็นแพนด้าย่ำกระหม่อมนะครับ เฮ้ยดูเหมือนจะปิง ดูเหมือน จะแหลกนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าไม่ใช่อุปสรรคอ้าวแล้วเอลสุคือแกเป็นอะไร ผมก็ไม่รู้เรื่องกับเขาเนาะแต่ตอนนี้ขอดักด้าก่อน โอเคด้ามันคงจะเหมือนจะรู้นะเราไปเคลียร์คลิปตรงกลางดีกว่าแล้วเราก็ค่อยไปเล่นข้างบนเนาะ มาโอเคแพนด้าเข้ามาเคลียร์กลาง เราเคลียร์ทีหลังเนาะ โอ้ยเน็ตดูเหมือนจะปิงเน็ตดูเหมือนจะแดงโอ้ยเลอะใจเย็นนะอีกี้เดี๋ยวนายก็ได้ตุยเย่หรอกเรามีคิกซี่นะ อ้าวโอเค ฝั่งนู้นก็จะเป็นอาญาเนาะ อาญาหลุดแต่ไม่เป็นไรโอเคซิลเราได้ป่าเฮ้ยจังหวะนี้เล่นปั๊บดึบไปทีนึงดึบอีกทีนึงป่าแตก หัวแตกโอเคตายแน่ นายแค่มาหยอกแต่ฉันเอาจริงไง โอเคน่าจะเป็นทางสะดวกที่เราจะต้องตี มังกร Abyssal Dragon นะเธอ โอเค โอ้โหแล้วเน็ต ping จัดเลยโอเคถือว่า สวยอยู่จังหวะนี้เราก็ฟาร์ม บาบูของเราเลย โอเค เอลสูโรมมิ่งก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ จะว่าไปก็เรายังไม่ เราไม่จำเป็นต้องไปว่าใครก่อนเนี่ยทุกคน โอเค เราไปข้างล่างโอ้โหแล้วยกไงเราก็ตุบตุบ โดนทาร่าทุบปากไป อีกี้มันเป็นสกอยอีกี้มันเป็นสกอยไง โอเคตี เลชชี่เหมือนเดิมเราจะไปเล่นข้างล่างกันดีกว่าถ้าไอ้ไม่ใช่แพนด้าเหมือนจะ ห้าวเป้งไปว่ะ โอเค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 ไม่ไปแล้วข้างล่างไปเล่นข้างบนดีกว่าข้างบนเรามีประเด็นไงแล้วซิลอาญาแล้วโอ้โหเราไปฟันไงแล้วเอลสูเราโลมมิ่งด้วยไงโอเคดึบ โอ้ยเพื่อนเราตุยเย่หมดเลยว่ะโอเคเราดักดีกว่า โอ้โหมันไม่น่าจะเดินมามันน่าจะเอาสุดเลยว่ะทุกคน โอ้โหแล้วแม่งเอาจริงไงโอ้โหยะไอแพนด้าย่างกระหม่อมโอเคถือว่ายังแรงอยู่หุ้ยแทง โอ้โหแม่งยังช่วยทันนะยังช่วยทันตะกี้ระยะผมยังไม่ถึงด้วยไง อ้าวอีกี้มันเป็นสกอย เอาแล้วก็ปาดเอา ปึ๊บแทงโอ้โหแทงใครเนี่ยแทงไม่โดนโอเคเพื่อนมาช่วยแล้วสวยงามแล้วเพื่อนเราว่าไงนึกว่าจะตามโอเคขอวาร์ปกลับบ้านก่อนนะ โอเค อ้าวแพนด้าเลือดโลอย่างนี้ นายจะเอาหรือเปล่าล่ะแพนด้า แพนด้านายเลือดโลแบบนี้นายทำอะไรอยู่เนี่ยไอตัวนั้นนายก็ไม่ติโอเคเราจะรอมันไหมเราไม่รอแล้ว มันน่าจะกลับบ้านทุกคนเพราะว่าเขาต้องสลับเลนนะโอเคนี่ไงเขาสลับเลนกันจริงด้วยเดี๋ยวรอดักเล่นไฮยาตุดีกว่าไฮยาตุ ไฮยาตุนะครับไฮยาตุไฮยาตุอ้าวแล้วเดินมาแล้วก็สไลด์ดึบดึบปาดแทงหัว โอเคพอแค่นี้แล้วหยอกอ้าวแล้วก็แทงไงโอ้ยแล้วจะตุยไงโอ้ยคิกซี่เราฮึบดึบดับโอ้แทงแบบนี้ตรงหัวใครก็ไม่รู้โอ้โห double kill ยังสวยงามอะโอเคมั่วหมดแล้วตะกี้นึกว่าตัวเองจะตุยเย่ หัวเลยเอลสูโรมิงหูซูมเอลสูโรมิงโอ้โหตัวยากกระหม่อมโอเคแพนด้ามาจัดการให้โอ้โห โหจังหวะนี้เอ้าแล้วข้างล่างเอาแล้วแวนแปะแปะแปะอ้าวตุยเย่อ้าวงี้ป่าตายหมดดิ อ้าวงี้เข้าทางดีทุกคนโอเคเราจะน่าไปเอาแพนด้าย่างกระหม่อมดีกว่ามันบางอาจที่จะมาเอาเอลสูโรมผมแล้วก็สไลด์ปุ๊บโอเค เราตีบ้านเนี่ยโอ้ยแทงโอ้โหกูแทงใครเนี่ยโอเค เข้าตีบ้านเนี่ยตีเฮ้ยเฮ้ยแปลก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 โอ้ย skill หมดรอ ulti ก่อนว้า โอเค โดนย่ำกระหม่อม สวยจริงๆทุกคน เอาละข้างบนแล้วข้างบนกำลัง fight กำลังดวล 1v1 กันอยู่ไงโอเค เดี๋ยวเรา ขออนุญาตฟาร์มขึ้นข้างบนดีกว่าเราก็จะได้เป็นข้างบนด้วยเนาะโอเค ปล่อยเอลสูเขาเคลียร์กลางไป ว่าเขาเป็นเอลสู roam ก็ยังได้อยู่ทุกคน โอเค ปึ๊บ โอ้ยตรงกลางโอ้โหฮายามาลำกล้ามาลำเพื่อนเราได้ไงอุ้ยแล้วแพนด้าแพนด้าแพนด้าโอ้โหอุ้ยมาเอาทาร่าเราจริงว่ะอุ้ยแพนด้าเราไม่มีเอ๊ะทาร่าเราไม่มี ulti เหรออุ้ยเอาแพนด้าไงเอาสไลด์ดึบโอเคเอาดึบอีกทีนึงแทงพันนิดลงหัวตายโอ้โหแล้วซิลมาอีกโอ้โหแรงจังวะเอ้ยซิลอายาฮึบดึบแทงออกมาก่อนโอเคเอาแล้วแวนเรามาเติมไงแล้วแวนเราโป๊ะป้าโอ้โหโอเคซิลแข็งจังหวะนี้ดึบดึบ แทงโอ้ ไอเชี่ยไอเชี่ยดูเลือดแทงโอเคโอ้โหตะกี้กูรอดวงอีกี้ได้ไงอ่ะโอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอเคขอดูเลือดเจ้านี่ก่อน โอเคมันก็สลายตัวลงไปแล้วอ้าวแล้วเอลสูโลมเราจากการอีกกี้ได้เฮ้ย เอาดีเอลสูโลมิงโอ้ยเน็ตตูไม่ค่อยดีเลยเน็ตตู โอ้ย ดึบแทงโอเค ปึ๊บ โอ้ยแทงสิโอเคแวนมาช่วยเราตีหน่อยแวนมาช่วยเราตีหน่อยแวนมาช่วยเราตีแล้วนายจะ โอเค นาย จะได้ดันเป้าง่ายๆหน่อยโอเคขอดูเลือดคลิปก่อนโอเคเราขอกลับโอ้แล้วเน็ตโอ้โห เน็ตกู โอ้ยไม่ไหวแล้วเน็ตปิงมากเลยโอเคเราจะปล่อยด้านบนกันดีกว่าเพราะเพื่อนเราไม่อยู่สักคนเราก็จะปล่อยตรงที่เพื่อนเราไม่อยู่เนาะมันจะได้ดันให้โอเค แล้วเพื่อนเราบอกตรงกลางไงใจเย็นก่อนนะเพื่อนเราขอเอาบับบูก่อนในมุย เราขอเอาบับบูก่อนในมุยเราจะรีบไปบวกนะโอเค อุ้ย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 ต้องรีบช่วยทาร่าทาร่าเคชาร่าทาร่าเคชาร่าโอ้โหแล้วเราซื้อ skill หมดแล้วไงโอเคเพื่อนเราซื้อ skill ให้หมดแล้วเอาบวกดีบวกดีเอาสไลด์ดึบป่าแทงโอ้โห โอเคแทงพันนิดโอเคโอ้โหแพนด้าเพิ่งย่างกระหม่อมแพนด้าเพิ่งย่างกระหม่อมตอนนี้ผมหมดโอเค โอ้ยเอาแล้วเอลสูซูมไงแล้วเหมือนจะมีประเด็นอ้าวแล้วซูมโดนแพนด้าแพนด้าจะตุยเย่แล้วเราจะปาดป้อมกลางไปโอ้โหจังหวะนี้เอาแล้วซิลคือยังไงอ้าวลามปึ๊บปึ๊บปาดแทงฮาตีโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวอาญาอ้าวตุยเย่กูไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วจะสไปสไลด์ดึบปาดแทงโอ้โห อ้าว มึงลาดกูอย่างนี้เลยเฮ้ยขอปาดได้ปาดโอเคตุยเย่หมดทุกคนโอเค GG นะทุกคนจังหวะนี้ผมว่านะ จังหวะนี้ผมว่านะทุกคนโอเคได้เวลาเคลียร์คลิปตีโอเคแทงโอสไลด์อ้าวแล้วป้อมทำไมตีกูกดดาบก่อนโอเคตีบ้านตีบ้านตีบ้านก่อนเพื่อนกูจะตุยเย่กูไม่ได้ปิดฉากด้วยกันโอเค ชนะด้วยกันทุกคนถึงว่าจะเป็นเอลสุโรมแต่ก็พาเราชนะโอเคถือว่านายทำได้ดีมาก ตอนนี้ก็ rank Supreme เนอะ โอเค rank Supreme 53 ดาวเลย โอเคก็ได้คะแนนอันดับหนึ่งเป็น MVP เนาะแต่มึงบวก 11 โอเค MVP ไม่เป็นไร 11 ก็ค่อยไปกด COE ดีกว่ามันแต้มน่าจะตันแล้ว มันเลยบวกน้อยเนาะโอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ช่วยเล่นนะครับโอเคสกอร์ก็จะประมาณนี้เลยทุกคน โอเค set item ก็นี่เลยรายละเอียดก็นี่เลยโอเคถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับโอเคบ๊ายบายจิ้ว